สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวจรวดทางเรียบ จากนครปฐม นี่ผลิตที่นครปฐมนะครับ พรกินรีการช่าง อ๋อ เลนทั้งคันพี่น้อง จัดจ้านจริงๆครับ เจ โอ แปด อี นะ โอ้ย ตัวเดินไฮแดนครับ เดี๋ยวสักพักผมจะลงไปวิ่งตาม เดี๋ยวให้ ได้ระดับกันครับ เออ มะลิร้อยร้อยห้า สองตันครึ่งแล้วครับนะมีตะแกรงด้วยมองเห็นเลย มองเห็นชัดเจนนะครับ เออ ปั่นตมมาปั่นตม ทีมงานจากสิงห์บุรี อึ๊บ น้องกายจัดให้ เอ้ วัยรุ่นเขาทำนาเนี่ยพอได้ครับนะ บอกว่าจะไม่ได้แล้วก็ใส่ปุ๋ยออร์แกนิกว่า ผสมแล้วก็ เขาฉีดทาง ทางใบด้วยครับนะ ก็ถือว่า เม็ดข้าวสวยทีเดียวครับสำหรับมะลิร้อยห้า สิบสองบาทห้าสิบ ค่าเกี่ยวไร่ละห้าร้อยห้าสิบบาทครับ นายหน้าเอาไปห้าสิบ ที่เหลือ ให้ตาเหลิมไหมครับนะ หรือว่าให้น้องกายไป ในหน้าห้าสิบก็เหลือห้าร้อย ค่าเชื้อเพลิงก็ไร่ละ ร้อยยี่สิบ ค่าคนขับ ค่าเทรลเลอร์นะครับนะค่าแบกเทรลเลอร์ ก็ธรรมดา เหลือประมาณสามร้อย สามร้อยห้าสิบบาท มาแล้ว มีที่วาง กระติกน้ำเรียบร้อยครับ เอางามๆจัดให้ โอ้ย โอ้ ลมมันตีเข้าพี่น้อง ตีเข้าปากมันเลยฝุ่น ทำให้ผมมาวิ่งลำบาก เอาไม่เป็นไรครับ ไปจัดจริงๆสามเม็ดก็ได้เก้านะ นี่ครับเก้าเม็ด อ่ะ จวดจวดพี่น้องจวดจวด ตรงนี้สิบเจ็ดไร่ก็ใช้เวลา ประมาณสองชั่วโมงครับ โดยรวม เออ เลนเก่าเลนเก่าตรงนี้ อ่ะลุยแล้ว เดินให้แดดพี่น้อง เจอกับปาชาติหน่อย ไผสิเป็นไผ เออ จัดไปจัดไป ฟิตไม่ต้องฟิตแล้ว ใส่กันเลยลูกเพ่ โอ้ สุดๆครับ เจโอแปดอี เอา ต่อครับ โอ้ เอา ใส่กำลังนี้ครับ โอ้นักมวย เขาวิ่งในกองฟางอีก หรือวิ่งโคลนนี่ สุดยอดครับ ไปต่อย รับรอง ไม่เหนื่อย โอ้ ปัญหา ฝุ่นไม่ต้องฝุ่น วิ่งไหวอยู่ แต่ระบบหายใจ ฝุ่นมันเยอะครับ พอเต็มปากเลย ลมมันตีมาฝั่งนี้ครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ยังโอเคอยู่ โอ้ โอ้ เร็วจริงครับ แต่ถ้าแห้งกว่านี้ผมเอาอยู่ จริงต้องไปอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวว่ามันย้อนแสง โอ้ ไฮแดดนี่สุดๆจริงๆ เดี๋ยวเราดูข้าวกันเนาะ ดูพันธุ์ข้าวพี่น้อง เออ สิบสองบาทห้าสิบ แต่ถ้าเอาไปสีปอกเปลือก กระโดดเป็นสามสิบเลยนะพี่น้อง โอ้คนละเรื่องเลย สามสี่สิบนั่นครับนะ อ่ะ ว่ากันไป โอ้ เดี๋ยวไปกลับก็หมดแล้วพี่น้อง อ๋อใส่เลยน้องกาย สุดเลยนะครับ สูญเสียแค่สองเปอร์เซ็นต์พี่น้อง กับหลังหัน ระบบหล่อเย็นด้วยไฮดรอลิกก็ กับน้ำนี่ใช้อลูมิเนียมครับนะ หม้อน้ำอลูมิเนียม เก็บตกครับ โอ้ ดันแล้วดันแล้ว ตัวนี้ใช้ แปด อี ครับนะ ไม่ใช่ แปด ซี นะ แต่น่าจะไปทำเป็นปั๊มสายหรือเปล่าครับนะไม่แน่ใจ โอ้สุดๆเลย ตัวเบาครับตัวเบา น้ำหนักไม่เยอะ แต่ว่าช่วงล่างเขาปึกมาก โอ้รองรับนี่แท็กนี่แปดสิบห้าครับนะ วิ่งยังกับพายุ แต่ไม่เป็นไรครับเกี่ยวดี เจ้าของนาก็ไม่บ่นนะครับพี่น้อง ชอบไปด้วย จบแล้วครับ เล่นผมหอบเลยครับ จะขึ้นทางไหนเนี่ย เสร็จเรียบร้อยครับสิบเจ็ดไร่ เดี๋ยวเอาไปเดินครับ โอ้ แรงดีครับ ปั๊มอิตันแปดนะครับ ตัวเดินไฮเดต โอเค ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ